คนหนึ่งซึ่งน้องไม่ได้คิดว่าตัวเองพิเศษอะไรเป็นเด็กผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่อยากมาตามหาความฝัน อยากมีเงินเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อยากหนีจากความจนคือไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบรวยหรือว่าเปลี่ยนชีวิตขนาดนั้น
อืม
แต่ว่า
อืม
น้องได้มายืนตรงนี้แล้วก็มีคนรักรักแบบไม่มีข้อแม้รักแบบ หนูไม่ต้องโชว์ก็ได้ลูก ถ้าหนูมาแม่เห็นแม่ก็ดีใจแล้ว อย่างเมื่อคืนนี้พี่หมอนอิงไปไปงานก่อนที่จะมาเนี่ยค่ะที่ภูสิงห์ที่ศรีสะเกษ
ครับ อืม
ลงหลังจาก check sound แล้วก็พบปะ เอ ฟ ซีหน้าเวทีเสร็จแบบก็เข้ามาหลังเวทีเข้ามาเต็นท์พี่หมอนอิงก็เลยแบบแอบไปเดินตลาดเล่น
อืม
แล้วก็เจอพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี คุยกัน ได้ยินว่า เดี๋ยวจะกลับแล้ว
อืม
แต่หมอลำยังไม่ได้เริ่มเล่นนะคะ เดี๋ยวจะกลับแล้ว
อืม อ๋อไม่ไม่ไม่ถึงมาเจอน้องแล้วก็จะกลับแล้ว
ได้เจอน้องอุ๋งอิงแล้ว ดูหมอลำไม่เป็น ได้มาเจอได้มาจับมือได้มาถ่ายรูปแล้ว
อื ม ใช่
แล้วก็จะกลับแล้ว
ใช่ น่ารักเนาะแม่แม่นะครับแล้วพี่หมอนอิงล่ะสองปีแล้วอยู่กับน้องแล้วแบบคือเราเห็นแบบว่าตัวติดกันตลอดแล้วแบบคือมีคนบอกว่าพี่หมอนอิงกับอุ๋งอิงอ่ะคือใช้ชีวิตเหมือนกันทุกอย่างยกเว้นร้องเพลงเท่านั้นแล้วเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมกับการที่แบบว่าเราเดินทางตลอดเนาะแล้วก็
แต่ว่า มันม่วนเด้
มวนบอ
พี่อุ๋มอิ่มม่วนม่วน มันไม่มีงานอะไรบนโลกนี้ที่ไม่เหนื่อย
อืมใช่
ทุกอาชีพเหนื่อย แต่ว่าเราโชคดีตรงที่ว่าเราอะได้ทำแล้วเรามีความสุข เราได้อยู่กับคนที่แบบเออเรารักเรา
อืม
happy เราเห็นเขายิ้มแล้วก็ happy แล้ว
อืม
ข่าวด่วนค่ะ
วันนั้นมีภาพพี่หมอนอิงโผกอดน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงบนเวทีเกิดอะไรขึ้นคะ
ว้าวโผกอดเหมือนนกเลย
โผกอด
เหมือนนกที่โผกอดใช่ไหมคะ
โผกอดนะครับก็วันที่น้องไม่สบายเนาะวันนั้น
ใช่ใช่ใช่
วันนั้นรู้สึกยังไงบ้างพี่หมอนอิงเป็นห่วงไหม
ตอนคือเรารู้อยู่แล้วว่าน้องไม่สบายตั้งตั้งแต่ก่อนขึ้นเวทีใช่ไหมคะเราอะกังวล กังวลตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืม
แล้วพอแบบ กลัวว่าแบบถ้าน้องหันมาแล้วแบบจะไหวไหมจะไหวไหม
อืม
ก็เลยเป็นภาพนั้นแหละค่ะที่แบบเข้าไปก่อนแล้วก็แบบถามว่าหนูโอเคไหมเป็นยังไง
อืม อืมทีนี้พี่ได้ยินข่าวว่าน้องอ่ะขนาดป่วยอยู่ก็อยากจะแบบว่ามาเจอแฟนคลับใช่ไหมน้องน้องหมอนอิงเป็นตั้งไหนแน่บ่อยฟังแน่
แมนจ้าแมนจ้าเพราะว่า ก็จริงๆคุณหมอบอกว่าให้งดใช้เสียงก่อน แล้วน้องก็พ่อโจก็บอกว่างั้นหนูก็ต้องงดใช้เสียงนะลูกงั้นหนูพักไหมน้องอิงก็เลยบอกว่า แล้ว เอฟ ซี ที่มารอหนูล่ะคะ
อืมน้องแบบโอ้โหมีความรับผิดชอบสูงมาก
ใช่แล้วพ่อพ่อแม่แม่ที่เพิ่นมาทาลาเด้ถ้าเพิ่นบ่ได้พ้อหลาเพิ่นจะบ่เสียใจบ่
พระเอกพระเอกมาแล้วพระเอกพระเอกเจ็ดร้อยล้าน <laughs> ทานได้ครับ
อ่านได้ครับ
นี่พี่เนกพระเอกเจ็ดร้อยล้าน
วันนั้นถ่ายถ่ายพี่เน็กเอ่อ
ใช่
ยอดวิวดีมากเลย
คร
ในัคลิปซ่องเกาะติดอุ๋งอิ๋ง
บ เออครับ
ใช่ใช่ใช่ อย่าไปอีกเพราะว่าปกติมีคนดู
<laughs>
เอฟ ซี ดูซ่องนี้ประมาณ
อันนี้นะครับเขา
สองพันสามพันวันนั้นห้าหมื่นเลยค่ะ
เขาตั้งถ่ายเขาตั้งถ่ายกันอยู่นะ <laughs> นี่มุมนี้ได้ดีที่สุด
โอ้ยเจ้านี่
โอ้เวลาใกล้ๆละสวยว่าสั้น
เออมุมนี้ได้ดีที่สุด
มันเห็นจะขุมตาด้วยนี่
นี่พี่นิกนะครับ
แมนจ้ะประมาณนั้นแล้วก็เลยกลายเป็นว่าน้องก็ยังมาพบปะ เอฟ
อืม
ซี หน้าเวทีด้วย
ทีนี้เนาะจากตัวแทนสมมติว่าจากตัวแทน
ใจ
เอฟ ซี อ่ะเขาบอกว่าอุ๋งอิงอ่ะไม่ต้องมาร้องเพลงก็ได้แค่ขึ้นมาบนเวทีแฟนคลับก็ชื่นใจแล้วอะไรเงี้ยพี่หมอนอิงรู้สึกยังไงบ้างกับกับกับเรื่องนี้
ก็ดีใจดีใจแทนน้องนะคะแบบคน คนคนหนึ่งซึ่งน้องไม่ได้คิดว่าตัวเองพิเศษอะไรเป็นเด็กผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ อยากมาตามหาความฝันอยากมีเงินเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อยากหนีจากความจนคือไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบรวยหรือว่าเปลี่ยนชีวิตขนาดนั้นแต่ว่า
อืม อืม
น้องได้มายืนตรงนี้แล้วก็มีคนรักรักแบบไม่มีข้อแม้รักแบบ หนูไม่ต้องโชว์ก็ได้ลูก ถ้าหนูมาแม่เห็นแม่ก็ดีใจแล้วอย่างเมื่อคืนนี้พี่หมอนอิงไปไปงานก่อนที่จะมาเนี่ยค่ะที่ภูสิงห์
ครับ
ที่ศรีสะเกษ
อืม
ลงหลังจาก check sound แล้วก็พบปะ เอฟ ซีหน้าเวทีเสร็จแล้วก็เข้ามาหลังเวทีเข้ามาเป็นพี่หมอนอิงก็เลยแบบแอบไปเดินตลาดเล่น
อืม
แล้วก็เจอพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี คุยกัน ได้ยินว่าเดี๋ยวจะกลับแล้ว
อืม
แต่หมอลำยังไม่ได้เริ่มเล่นนะคะเดี๋ยวจะกลับแล้ว
อืม อ๋อไม่ไม่ไม่ถึงมาเจอน้องแล้วก็จะกลับแล้ว
ได้เจอน้องอุ๋งอิงแล้ว ดูหมอลำไม่เป็น ได้มาเจอได้มาจับมือได้มาถ่ายรูปแล้วแล้วก็จะกลับแล้ว
อื ม ใช่ ใช่ น่ารักเนาะแม่แม่นะครับแล้วพี่หมอนอิงล่ะสองปีแล้วอยู่กับน้องแล้วแบบ คือเราเห็นแบบว่า ตัวติดกันตลอดแล้วแบบคือมีคนบอกว่าพี่หมอนอิงกับอุ๋งอิงอ่ะคือใช้ชีวิตเหมือนกันทุกอย่างยกเว้นร้องเพลงเท่านั้นแล้วเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมกับการที่แบบว่าเราเดินทางตลอดเนาะแล้วก็
มันมวนเด้
มวนบอ
พี่อุ๋มอิ่มมวนมวน มันไม่มีงานอะไรบนโลกนี้ที่ไม่เหนื่อย
อืมใช่
ทุกอาชีพเหนื่อย แต่ว่าเราโชคดีตรงที่ว่าเราอะได้ทำแล้วเรามีความสุขเราได้อยู่กับคนที่แบบเออเรารักเรา
อืม
happy เราเห็นเขายิ้มแล้วก็ happy แล้ว
อืมใช่มี
ก็เลยโชคดีกับคน
แล้วก็เห็นบอกว่าของขวัญปีใหม่ไม่เคยได้เยอะขนาดนี้เลยตั้งแต่
แมนค่ะบ่เคยได้ของขวัญปกติปีใหม่ก็แบบเป็นวันธรรมดาอยู่บ้านแบบอยู่ไผอยู่มันบ่ได้อันนี้กับไผอันนี้มีอลิสเอาขนมมาให้เอาคนนั้นเอาคนนี้เอาคุกกี้มาให้มีมาลัยมี
<laughs> อืม แม่เฟิร์นด้วยใช่ไหม
เสื้อผ้ามีของแม่กาโม่ของพ่อพี่ต้นข้าว เอฟ ซี น้องหญิงทั้งนั้นเลยค่ะ
ใช่
น่ารักมากๆเลยก็
น้องน่ารักมากขอบคุณพี่หมอนอิงนะครับขอบคุณนะให้สัมภาษณ์น่ารักมากเลย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่หมอนอิงน่ารักมากก็นี่แหละให้อยู่กับอุ๋งอิงตลอดไปเลยเนาะไม่ไม่ต้องไปไหนนะ <laughs> นี่อุ้ย <laughs> พ่อ นี่เขาบอกให้เราเสียงเบาๆ
เอฟ ซี
เอฟ ซี ใช่ไหมพ่อพ่อหมูหยอง
ใช่ เอฟ ซี เอฟ ซี คุณครู
ครู
คุณ
อืม
เบียร์
ครูเบียร์
อ่าโอ้ยออกจากกองถ่ายผมแบบ
แล้วคนนั้นสวยเลย
ใช่พ่อน่ะอุ้มแบบขอแบบเป็นผู้ชายวิววิวได้ไหม
อ๋อผู้ชายวิววิวใช่ไหม
ใช่ฮะ
อ๋อเห็นไม่อยากเห็นผู้หญิงแล้ว
ไม่อยากเห็นผู้หญิงแล้วมันเป็นอยากเห็นผู้ชายวิววิวใช่ไหม
อ๋ออยากเห็นผู้ชายเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้เอาแบบ
อย่างอย่างนี้ล่ะพ่อ
ฮะ
นี่ล่ะ
แบบนี้อย่างเงี้ยไทยบ้านไทยบ้านแบบไม่ค่อยรู้อีหนูอีเหน่งเนาะ
ได้นะ ใช่ <laughs> ใช่พ่อ เอาแบบกระโดดลงน้ำแล้วขึ้นมาแบบอู้อะไรอย่างนี้รอคอนเทนต์พ่อหมูหยองเลยแหละ
ว้าว โอ้ไม่
รอค่ะ
เนาะ
<laughs> น้องพี่หมอนอิงบอกไม่รู้เลยฉันไม่รู้เรื่อง
รอค่ะรอดูอย่าง
รอดูอย่างเดียว
เอาแปลงร่างแล้ว
<coughs> แปลงร่างแล้ว
มาเร็วไปเร็ว ปวดเอง
ทุกคนจะชมพี่หมอนอิงนิดนึงนะเมื่อสักครู่จะบอกว่าเราไม่อยากจะพูดเยอะแต่ว่าต้องไปดูคายอ้อเท่านั้น
ค่ะ
เนาะพี่หมอนอิงคือเมื่อสักครู่คือแบบขนลุกขนลุกขนลุกบอกได้อย่างเดียวว่าแค่ขนลุก
คนลุก
รู้
อืม
นั่นเข้าไทยแล้ว
เบิร์ด ตรงตรงนี้ยังหันใจอยู่ปะค่ะเบิร์ด เบิร์ด
<laughs>
เบิร์ดเลย
ขอบคุณครับ
เขาหายยางกายหนากล้องอยู่แล้วสำนักคนกับเบิ้งแล้ว
แมน แมนพ่อ
ก็ต้องอีหยังมากมาย เอฟ ซี นะคุณครู
<laughs>
เอฟ ซี คุณครู เอฟซีคุณครู
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับบรรยากาศ กองถ่ายตอนนี้เปลี่ยนชุดกันหมดแล้วนะครับวันนี้
เหลือแต่ตัวหลัก
ใช่เหลือ
แล้วตัวหลัก
เหลือตัวหลักองหญิง
ตัวหลัก ยิงเก่งมาก วันนี้แบบโอ้ยอมรับเลยเก่งจริงๆอืม
ถ่ายถ่ายเสร็จ ประมาณกี่โมงหรือว่าหมดฉากแล้วหรือว่าบางคนก็ยังมีฉาก
มีค่ะตัวหลักตัวหลักมีทั้งวัน
มีตัวหลักๆเนาะตัวหลักๆอืม
อ๋อตัวหลักทั้งวัน